สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit channel นะคะ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำขนมเหนียวเนื้อตาลค่ะ ขนมเหนียวเนื้อตาล วัตถุดิบหลักของเราก็คือแป้งข้าวเหนียวนะคะ ร้อยกรัม เนื้อตาล แปดสิบ กรัมนะคะ แล้วก็มะพร้าวนะคะ มะพร้าวถึงนี้เราจะนึ่งแล้วก็คลุกเกลือนะคะ แล้วก็มีความหวานด้วย นี่เลยค่ะนะคะน้ำเชื่อมข้นๆนะคะ แล้วโรยกรอบๆด้วยข้าวพองนะคะ ข้าวพองนี้เป็นข้าวตากคั่วนะคะ กรอบๆนะคะ จุดประสงค์หลักของเราในวันนี้เราจะนวดแป้งนะคะ ใส่เนื้อตาลนะคะ ให้เพื่อนดูว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะมะพร้าวนี้นะคะ เพื่อนเราได้นึ่งมาแล้วนะคะกำลังร้อนๆอยู่เลยนะคะพอนึ่งมาแล้วเนี่ยมาโรยเกลือค่ะ ไม่ต้องเยอะนะเพื่อนนะ เค็ม พักไว้ค่ะเพื่อนนะคะ พักไว้ อันดับแรกนะเพื่อนนะ แป้งที่เราเตรียมไว้ใส่เลยนะคะ เนื้อตาล เนื้อตาลนี้เราต้องทยอยใส่นะคะดูความชื้นด้วยค่ะ เราก็จะคลุกขยำเข้าหากันนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ นวดจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ดูแล้วเนื้อตาลน้อย เราก็เพิ่มเนื้อตาลได้นะคะพอเพิ่มเนื้อตาลแล้วเนี่ยแห้งนะคะ เพื่อนสามารถที่จะเติมน้ำค่ะ เพื่อนเติมน้ำได้นะคะ แต่ทยอยเติมนะคะ อย่าเติมที่เยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะเละเกินนะคะ น้ำชุ่มเกินไปจะปั้นไม่ได้นะคะนิ่งแข็งไปนิดนึง เติมน้ำได้เพื่อน เติมแล้วนวดต่อนะคะ ตอนนวดแป้งเนี่ยเพื่อนต้องระวังนะคะ แห้งไม่เป็นไรค่ะ เราเติมน้ำ แต่ถ้าเหลวเกินนะคะ เพื่อนก็เติมแป้งลงไปอีกได้ พอเพื่อนนวดได้ เนียนแบบนี้แล้วนะคะ ก็ปั้นเลยค่ะ เพื่อนคะเรานวดได้นะคะ เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ขนม เหนียวเนี่ยนะคะ ก็จะคล้ายๆกับขนมด้วงนะคะ เราไม่ต้องทำตัวใหญ่นะเพื่อนนะ นะ ประมาณนี้ นะคะ เพื่อนปั้นกลมๆนะคะ ปั้นกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้อุ้งมือค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อุ้งมือทำแบบนี้เลยค่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่เรานะคะ เดี๋ยวทำจะเสร็จแล้วก็ไปต้มกันกับเพื่อน นะคะ เพื่อนคะ เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปต้มกันค่ะ นะคะ น้ำเดือดแล้วนะเพื่อนนะ เราก็จะเอา ตัว ขนมเหนียว ลงต้มเลยค่ะ นะคะ เราค่อยๆหยิบใส่นะคะ เพราะว่าเราเทพรวดเดียวเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้ลงแป้งนวลนะคะ เขาจะค่อยๆลอยขึ้นมาแล้วค่ะ ให้ลอยขึ้นมา สักห้านาทีนะเพื่อนนะ นะคะ เราไม่ต้องเอาไว้นานก็ได้นะคะ ห้านาทีก็โอเคละ สี่ห้านาทีนะคะ เพราะว่า ขนมเหนียวของเราวันนี้ตัวไม่ใหญ่ค่ะ เราปั้นตัวเล็กๆนะคะ ตัวกำลังน่าทาน สีสวยมากเลยค่ะ พร้อมหอมด้วยตาลนะคะ แบบนี้ได้แล้วนะเพื่อน นะคะ เขาเดือด เต็มที่แล้วก็ลอย นะคะ ทุกตัวแล้วนะคะ สุกทั่วถึงแล้วค่ะ สุกไม่สุกเพื่อนสังเกตดูที่เนื้อขนมนะคะ จะใสค่ะ นะคะ เขาจะใส เราสามารถปิดไฟได้เลยนะคะ นี่ขนมเหนียวเนี่ยเพื่อน เราไม่จำเป็นต้องไปลอยในน้ำเย็นนะคะ เราตักขึ้นจากน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เอาลงมะพร้าวได้เลยค่ะ นะคะ ตักจากน้ำร้อนลงมะพร้าวเลยค่ะ พอสุกแบบนี้แล้วนะคะ เราลงคลุกมะพร้าวเพื่อน เอามะพร้าวลงไปเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราคลุกมะพร้าวเนี่ยจะทำให้ตัวของเขาไม่ติดกันเองค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยตักเสิร์ฟได้เลยนะเพื่อนนะ เราจะมาตักเสิร์ฟนะเพื่อนนะหอมน่าทานมากเพื่อนนะคะ ขนมเหนียวนี้น่าทานมากค่ะ หอมเนื้อตาลนะคะ หอมเนื้อตาล ไม่เหมือนที่เราใช้แป้งอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ผสมอย่างอื่นเนี่ย มันจะมีแต่เนื้อแป้งนะคะ อันนี้เรามีเนื้อตาลด้วยขนมเหนียวพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะนะคะ เวลาเสิร์ฟเราก็จะเสิร์ฟพร้อมข้าวพองและน้ำตาลเคี่ยวเหนียวเหนียวนะคะ เพื่อนจะเห็นว่าขนมเหนียวนี้น่าทานมากและหอมด้วยเนื้อตาลนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะพบกับเมนูขนมตาลของเราอีกมากมายค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ